สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูอ๋อยก็มีเกมสนุกๆจากบัตรภาพมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ตอนนี้นะคะคุณครูอ๋อยได้เตรียมบัตรภาพไว้แล้ว เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูบัตรภาพกันนะคะ บัตรภาพที่หนึ่ง พริกค่ะ บัตรภาพที่สอง ส้มค่ะ บัตรภาพที่สาม มะลิค่ะ บัตรภาพที่สี่ เงาะค่ะ บัตรภาพที่ห้า ผักกาดค่ะ บัตรภาพที่หก คะน้าค่ะ บัตรภาพที่เจ็ด น้อยหน่าค่ะ และบัตรภาพที่แปด ดอกเข็มค่ะ คุณครูอ๋อยจะพาเด็กๆมาจำแนกบัตรภาพเป็นกลุ่มกันนะคะ มาดูกันสิว่าเด็กๆและคุณครูอ๋อยจะจำแนกบัตรภาพเหมือนกันหรือเปล่า เราไปแยกกันเลยค่ะ เด็กๆมาแยกช่วยคุณครูอ๋อยด้วยนะคะ อ่าบัตรภาพที่หนึ่งครูอ๋อยเลือกเป็นพริกค่ะ ต่อไปคะน้าค่ะ ผักกาดค่ะ เดี๋ยวครูอ๋อยขอเลื่อนเงาะไปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปกลุ่มที่สองนะคะครูอ๋อยขอเลือกเป็นน้อยหน่าค่ะ เงาะค่ะ และก็ส้มค่ะ ต่อไปกลุ่มที่สามนะคะ คุณครูอ๋อยขอเลือกเป็น ดอกมะลิค่ะ ดอกเข็มค่ะ เด็กๆมาดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเป็นประเภทของผักค่ะ มีหนึ่งพริก สองคะน้า สามผักกาดค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ เป็นประเภทของ ผลไม้ค่ะ มีหนึ่งน้อยนา สองเงาะ สามส้มค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ เป็นประเภทของดอกไม้ค่ะ มีหนึ่งดอกมะลิ สองดอกเข็มค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ คุณครูอ๋อยนะคะได้จัดกลุ่มตามประเภทของผักผลไม้และดอกไม้นะคะ เรามาดูครั้งที่สองนะคะว่าเราจะจัดกลุ่มใหม่กันอีกครั้งได้ไหม มาลงมือกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาจัดกลุ่มครั้งที่สองกันค่ะ มาเริ่มจัดกันเลยค่ะ คุณครูอ๋อยจะเลือกพริกมาก่อนนะคะ ต่อไป ดอกเข็มค่ะ เงาะค่ะ อ่า ครูอ๋อยจะเลือกกลุ่มที่สองนะคะ ครูอ๋อยจะเลือกน้อยหน่าค่ะ คะน้าค่ะ ผักกาดค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ คุณครูอ๋อยจะเลือกเป็นมะลิค่ะ และกลุ่มที่สี่ครูอ๋อยเลือกเป็นส้มค่ะ เด็กๆทายดูซิว่าทำไมคุณครูอ๋อยถึงจัดกลุ่มแบบนี้คะ ทำไมคุณครูอ๋อยเอาผักผลไม้ดอกไม้มารวมกัน เด็กๆคิดว่ายังไงคะ มาหาคำตอบกันเลยค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ พริกสีแดง ดอกเข็มสีแดง เงาะเปลือกสีแดงนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ น้อยนา สีเขียว คะน้า สีเขียว ผักกาดสีเขียวค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ ดอกมะลิ สีขาว และกลุ่มที่สี่ค่ะ ส้ม สีส้มค่ะ ค่ะเด็กๆ จากการจัดกลุ่มในครั้งที่สองนี้ เด็กๆคิดว่าคุณครูจัดกลุ่มแบบนี้ เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจัดกลุ่มตามสีของผักผลไม้และดอกไม้ค่ะ ค่ะ การเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้การจัดประเภทของบัตรภาพและจัดตามสี ผู้ปกครองสามารถพาเด็กๆเล่นเกมที่บ้านสนุกๆได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับคุณครูอ๋อยในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย